เรื่องวันนี้ที่คุณครูจะนำมาสอนนักเรียนในวันนี้ก็คือเป็นเรื่องขององค์ประกอบของแผนที่นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาขององค์ประกอบของแผนที่นั้นนะคะเราไปดูความหมายของแผนที่ก่อนเลยนะคะแผนที่หมายถึงเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะคะที่ถ่ายทอดข้อมูลของโลกลงบน ของแผนที่ก่อนเลยนะคะแผนที่หมายถึงเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะคะที่ถ่ายทอดข้อมูลของโลกลงบน พื้นแผนราบด้วยการย่อขนาดให้เล็กลงตามมาตราส่วนนะคะทั้งที่มีอยู่ในธรรมชาติและมนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองนะคะการย่อส่วนนะก็จะใช้สัญลักษณ์หรือเครื่องหมายแทนนะคะ อย่างเช่นใช้เครื่องหมายวงกลมแทนบอกจังหวัดใช้เครื่องหมายสามเหลี่ยมแทนบอกสถานที่ที่สำคัญนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นแผนที่โลกนะคะเขาก็จะย่อส่วนข้อมูลที่ปรากฏบนโลกลงในกระดาษแผ่นหนึ่งนะคะ ต่อมานะอันนี้ก็จะเป็นแผนที่ของประเทศไทยนะคะก็จะย่อข้อมูลของประเทศไทยลงในกระดาษแผนที่นั่นเองซึ่งสองสิ่งจะมีความแตกต่างกันเนื่องจากแผนที่โลกจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าเพราะบอกข้อมูลที่ใหญ่กว่ากว้างกว่าใช่ไหมลูกแล้วต่อมาเป็นแผนที่ที่เล็กซึ่งจะบอกข้อมูลเฉพาะเจาะจงคือข้อมูลของประเทศไทยนั่นเองนะคะ เรามาดูองค์ประกอบของแผนที่เลยนะคะองค์ประกอบของแผนที่ก็จะหมายถึงสิ่งที่ปรากฏอยู่บนแผนที่นะคะเพื่อให้ผู้ใช้แผนที่เนี่ยทราบรายละเอียดเกี่ยวกับแผนที่นั้นนะคะโดยทั่วไปแล้วนะคะแผนที่ที่จัดทำขึ้นเนี่ยก็เพื่อแสดงพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งซึ่งเรียกว่าขอบระหว่างนะคะหรือระหว่างคือแผนที่ประกอบด้วย4ส่วนหลักๆเลยนะคะก็คือ1ขอบระหว่างนะคะขอบระหว่างก็จะเป็นขอบที่บอกค่าพิกัดภูมิศาสตร์นะคะของแผนที่นะคะ2มาตราส่วน3สัญลักษณ์และ4คือทิศนะคะ อันนี้ก็จะบอกอย่างเช่น นะคะอย่างเช่นนี่ เส้นขอบระหว่างแผนที่เสริมนะคะจะอยู่ส่วนไหนของแผนที่นี้ก็จะเป็นเส้นที่อยู่นอกสุดเลยของแผนที่นะคะส่วนพื้นที่ที่ ขอบระหว่างก็คือพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ว่างๆอยู่กลางระหว่างเส้นสองเส้นนี้นะคะ และเส้นขอบระหว่างแผนที่ก็คือเส้นที่อยู่ ด้านในสุดหรือเส้นขอบเขตของแผนที่นั่นเองว่าแผนที่นั้นมีขอบเส้นสุดที่ใดนะคะและจะปรากฏ นี่ค่าพิกัดของภูมิศาสตร์ด้วยนะคะของแผนที่ไว้นะคะและพื้นที่บริเวณที่เป็นแผนที่นะคะก็คือพื้นที่ที่ปรากฏข้อมูลในแผนที่นั่นเองนะคะ ต่อมา ชื่อของแผนที่นะคะชื่อของแผนที่เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะในการทำให้ผู้ใช้ได้ทราบว่าแผนที่ที่ได้มาเนี่ยหรือแผนที่ที่เราเปิดใช้เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่แสดงถึงรายละเอียดอะไรในแผนที่นี้นะคะยกตัวอย่างแผนที่ที่ครูไมค์นำมาในวันนี้ก็คือเป็นแผนที่ที่แสดงผลการดำเนินงานป้องกัน ป่านะของกรมป่าไม้นะคะที่จะมีข้อมูลปรากฏก็คือ เป็นข้อมูลป่าไม้ที่ปรากฏอยู่ในประเทศไทยนะคะในสัญลักษณ์ที่เขาปรากฏมาให้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเกี่ยวกับพื้นที่ที่เกี่ยวกับ ป่านั่นเองนะคะต่อมาทิศทางทิศทางจะมีลักษณะแบบนี้เป็นต้นนะคะ เป็นกลมๆถ้าเป็นแผนที่นี้ก็จะมีลักษณะเป็นดาวแบบนี้นะคะในทิศทางจะปรากฏอะไรบ้างนะคะก็จะปรากฏทิศซึ่งทุกแผนที่ทุกชนิดจะต้องมีทิศทางนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าความสำคัญของทิศทางนะคะจะมี ความสำคัญในการ กำหนดตำแหน่งหรือค้นหาตำแหน่งที่ตั้งของสถานที่ต่างๆที่ปรากฏอยู่ในแผนที่นะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเราอยู่ใน ส่วนของจังหวัดเลยนะคะทิศเหนือของจังหวัดเลยเรามองดูเลยว่าในทิศทางตัว N ชี้ไปทางด้านไหนนะคะบนแผนที่นี้ตัว N ชี้ไปทางด้านบนแสดงว่าด้านนี้คือทิศเหนือใช่ไหมคะแต่ถ้าตัว N อยู่ตรงนี้แสดงว่าทิศเหนือจะอยู่ด้านนี้ใช่ไหมคะ ส่วนตัว S นะคะถ้า ตัว S ชี้ไปทางทิศใดแสดงว่าด้านนั้นคือทิศใต้ใช่ไหมคะส่วนตัว W ถ้าตัว W อยู่ฝั่งไหนแสดงว่าทิศนั้นคือทิศตะวัน ตกนะคะส่วนตัว E นะคะจะใช้แทนสัญลักษณ์ก็คือเป็นทางทิศตะวันออกนั่นเองนะคะต่อมาขอบระหว่าง นะคะขอบระหว่างนี้นะคะแผนที่ทุกชิ้นก็จะต้องจะมีขอบระหว่างเหมือนกันนะคะซึ่งจะทำให้ทราบถึงขอบเขตของพื้นที่นะคะภูมิประเทศที่จะแสดงบนแผนที่นั้นๆนะคะ ซึ่งจะบอกด้วยเส้นขนานนะคะ เพื่อแสดงตำแหน่งละติจูดกับเส้นเมริเดียนนะคะเพื่อแสดงลองจิจูดและจะแสดงตัวเลขบอกค่าพิกัดภูมิศาสตร์ของตำแหน่งต่างๆบนพื้นที่ผิวโลกด้วยนะคะ ขอบระหว่างเนี่ยจะอยู่มุมนี้ก็คืออยู่เป็นเส้นเหมือนเส้นขอบเขตของแผนที่นั่นเองนะคะ ต่อมาสัญลักษณ์นะคะสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายที่ใช้แทนสิ่งต่างๆที่ปรากฏในแผนที่เลยนะคะ ปรากฏเพื่ออะไรนะมีประโยชน์ยังไงนะคะก็เพื่อจะช่วยให้ผู้ใช้สามารถอ่านหรือแปลความหมายจากแผนที่ได้ง่ายและถูกต้องมากขึ้นนะคะ ซึ่งการมีสัญลักษณ์นั้นในแผนที่มีสัญลักษณ์ก็จะต้องมีคำอธิบายของสัญลักษณ์ว่า สัญลักษณ์นี้นะคะสีแดงๆจะใช้แทนหรือมีความหมายว่าอะไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่นในแผนที่ปรากฏมีสีเหลืองนะคะสัญลักษณ์ของสีเหลืองมีความหมายคืออะไรคำอธิบายของสัญลักษณ์ก็จะมีบอกว่าเป็นพื้นที่ที่ยึดคืนที่มีเนื้อพื้นที่มากกว่า500ถึง 1,500 ไร่แบบนี้นะคะเขาจะเรียกว่าสัญลักษณ์นะคะซึ่งจะมีควบคู่กับคำอธิบายของสัญลักษณ์ด้วยนะคะต่อมามาตราส่วน นะคะมาตราส่วนบนแผนที่นะส่วนมากนะโดยส่วนมากเนี่ยจะมีอยู่3ลักษณะนะคะจะได้แก่มาตราส่วนแบบเศษส่วนนะคะมาตราส่วนแบบเศษส่วนอย่างเช่นยังไงคะอย่างเช่นเนี่ยสัญลักษณ์เนี่ยของมาตราส่วนเนาะนี่มาก1/2แบบเนี้ยเป็นต้นนะคะส่วนมาตราส่วนแบบคำพูดก็อย่างเช่นว่า1ต่อ100,000 1ต่อ50,000 1ต่อ70,000อย่างเงี้ยจึ๊บจึ๊บนะคะส่วนมาตราส่วนแบบกราฟิกก็จะมีแบบนี้นะคะเป็นเส้นขึ้นอย่างนี้เนาะมันเป็นเส้นกราฟเนาะส่วนมาตราส่วนแบบคำพูดก็จะเป็นแบบนี้1ต่อ50,000 5,000แบบนี้เป็นต้นนะคะซึ่ง มาตราส่วนก็จะปรากฏบนแผนที่ทุกๆแผนที่เลยนะคะ ต่อมาเส้นโครงบนแผนที่นะคะเส้นโครงบนแผนที่ก็จะประกอบไปด้วยเส้นขนานและเส้นเมริเดียนนะคะที่จะกำหนดตำแหน่งภูมิศาสตร์นะคะอย่างเป็นสากลและเป็นมาตรฐานนะคะเพื่อใช้อ้างอิงอะไรคะ ถ้าเป็นเส้นขนานหรือเส้นละติจูดนะคะก็จะเป็นเส้นที่ลากจากทิศตะวัน เส้นนะ ทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกอย่างนี้เนาะ ต่อมาคือเส้นเมริเดียนนะคะเส้นเมริเดียนก็คือเส้นลองจิจูดนะคะเป็นเส้นสมมติขึ้นมาที่ลากจากขั้วโลกเหนือไปยังขั้วโลกใต้นะคะอันนี้คือเส้นเมริเดียน ขั้วโลกเหนือไปยังขั้วโลกใต้แต่ถ้าเป็นเส้นละติจูดก็จะเป็นเส้นที่ลากจากตะวันตก0องศาไปถึงเส้นตะวันออกคือ90ใช่ไหมคะ90องศานั่นเองนะคะนี่นะคะก็จะเป็นลักษณะของเส้น ขนานและเส้นเมริเดียนนะคะ ในปัจจุบันนะคะการอ่านแผนที่นั้นนะคะหรือการหาพิกัดบนพื้นโลกนะคะทำได้ง่ายมากๆและแม่นยำนะคะโดยจะมีเครื่องมือที่ใช้ ที่ง่ายมากๆเลยนะคะคือ GPS นะคะถ้าอยู่ในมือถือนะคะ ก็จะมีอยู่ที่ Google Map ใช่ไหมคะGoogle Map ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเรากดเข้ามานะคะ เราอยากจะไปสถานที่ใดนะเพียงแค่เรา รู้จักชื่อสถานที่ที่นั้นๆเราก็แค่กดเข้าไปในข้อมูลค้นหา ที่ที่จะไป เพียงแค่พิมพ์อย่างเช่นเราจะไปที่โรงเรียนอนุบาลนะคะเราก็พิมพ์โรงเรียนอนุบาล อนุบาลที่ไหนอนุบาลชลบุรี ปุ๊บ ปุ๊บนี่ GPS ก็จะสามารถคำนวณนะคะ เส้นทางให้เราไปได้แล้วเราสามารถเลือกเส้นทางที่เราจะไป เส้นไหนที่เราคิดว่ามันใกล้ที่สุดเราก็เลือกไปเลยปุ๊บเหมือนคุณครูเลือกเอาเป็นเส้นนี้เนาะมีจากจุดที่คุณครูอยู่ประมาณ25 กิโลเมตรเราก็กดเริ่มต้น นี่ ซึ่ง GPS นะคะก็เป็นเครื่องมือ อย่างหนึ่งในภูมิเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งของเครื่องมือภูมิศาสตร์นะคะที่จะสามารถนำเราไปยังที่ต่างๆที่เราอยากจะไปได้อย่างสะดวกและข้อมูลแม่นยำนะคะหากนักเรียนคนใดอยากจะไปเที่ยวที่ไหน เราก็แค่รู้จักสถานที่ที่เราอยากจะไปแล้วกด เข้าไปใน GPS ค้นหาสถานที่นั้นแล้วนำเส้นทางไปได้เลยค่ะ ในชั่วโมงนี้ก็จบการเรียนการสอนในเรื่องขององค์ประกอบของแผนที่นะคะแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย